เดือนนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ เจอปัญหารอบด้าน ทั้งปัญหาทางด้านเนื้องาน ปัญหาคน ปัญหาระบบ แต่คุณก็กัดฟันสู้จนสามารถแก้ไขฝ่าฟันปัญหาให้ชนะได้ การเงินยังดีค่ะ มีเงินเข้าอย่างมั่นคง คุณได้รับเงินสมกับความเหนื่อยยากที่คุณลงทุนลงแรงไปค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนมีนาคมปี 2565 ของชาวลัคนาราศีสิงห์ เป็นดวงการงานการเงินนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย ผสมกับการอ่านไพ่ โดยอิงจากลัคนาเป็นหลัก แต่ท่านที่ไม่ทราบลัคนาก็ดูจากราศีได้ค่ะ ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีแนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกัน จะได้รายละเอียดที่ครบถ้วน แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าต้องการดูดวงเฉพาะตัวคุณ รบกวนมาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สนใจทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงดาวกันเลยค่ะ ชาวสิงห์นะคะ ลัคนาของคุณก็อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้มีดาวดวงไหนมาสถิตรวมในลัคนาของคุณอยู่ ส่วนดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอาทิตย์ ในช่วงครึ่งเดือนแรกมาสถิตอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามกับลัคนาของคุณ เขาเรียกว่าเป็นภพเรือนปัตตนินะคะ ภพเรือนนี้เนี่ยถ้าในเรื่องของความรักก็มีเสน่ห์ล่ะ แต่ถ้าในเรื่องของการงานเนี่ย ภพเรือนปัตตนิเนี่ยมันทำให้คุณมีมาตรฐานเป็นประนะ ประก็คืออ่อนแรง เพลียแรง หรือว่ามีจุดทดท้อ มีอุปสรรคปัญหาที่คุณจะต้องแก้ไขฝ่าฟันแล้ว บางทีคุณไม่ค่อยกัดฟันสู้เท่าไหร่ในช่วงครึ่งเดือนแรก คุณจะไปกัดฟันสู้ในช่วงครึ่งเดือนหลังที่ดาวไปเข้าสู่ภพมรณะ คือคุณไม่อ่อนแรงแล้ว แต่คุณจะมีพละกำลังมากขึ้น ในขณะเดียวกันที่คุณมีพละกำลังมากขึ้น แต่มันอยู่ในภพเรือนที่เสีย ก็คือคุณยังมีอุปสรรคปัญหาที่คุณจะต้องฝ่าฟันกันต่อไปนะคะสำหรับดาวการงานของคุณเนี่ยเป็นดาวที่อยู่ในภพเรือนอริตลอดทั้งเดือนเลย นั่นแปลว่าคุณมีปัญหาตลอดทั้งเดือน ในช่วงต้นคุณอาจจะทดท้อไปสักหน่อยนะคะ รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันประเดประดังกันเข้ามา อยากจะเลิก อยากจะไม่ทำอะไรมันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็งาน เดี๋ยวก็คน บางทีงานกับคนไม่ได้มีปัญหา มีปัญหากันระบบ บางทีทำงานคนเดียวกับคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ก็มีปัญหากับไอ้คอมพิวเตอร์ที่คุณทำงานด้วยนั่นแหละนะคะ ระบบเจ๊งพัง เครื่องคอมพังเสีย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันทำให้การทำงานของคุณน่าหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจทีเดียวในช่วงเดือนนี้นะ และปัญหามันก็จะเข้ามาเรื่อยๆ ยังดีที่ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยในช่วงเดือนครึ่งเดือนแรกที่ถึงแม้ว่ามันจะอ่อนแรง แต่เขาเจอกันกับดาวคู่มิตรใหญ่นั่นก็คือดาวพระพฤหัสนะคะ ดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์เจอดาวพฤหัสเขาเรียกว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครู ดาวพฤหัสเป็นดาวครูทำให้มีเกณฑ์เป็นนักปราชญ์นะคะ และดาวการเงินก็กุมตัวคุณด้วยในช่วงครึ่งเดือนแรก ถึงแม้ว่าคุณจะอ่อนเหนื่อยทดท้ออย่างไร แต่ว่าปัญหามันมาตรงหน้าคุณก็ต้องแก้ แล้วคุณก็จะแก้ได้ดีด้วย เพราะว่ามีความสามารถดั่งนักปราชญ์ ดาวพฤหัสก็ยังเล็งไปที่ลัคนาคุณอยู่ ก็ยังส่งผลดีให้กับคุณอยู่ พอมาในครึ่งเดือนหลังดาวประจำตัวย้ายออกและดาวการเงินก็ย้ายออกไปด้วยนะคะคิดเรียกได้ว่าย้ายใกล้ๆกันไม่ถึงกับวันเดียวกันแต่ใกล้ๆกันก็งั้นก็แปลว่าดาวการเงินกับดาวตัวตนเนี่ยประกบตัวกันอยู่ตลอดเวลาถึงแม้จะย้ายออกไปอยู่ในภพเรือนที่เสียคือภพมรณะและดาวประจำการเงินขอโทษค่ะดาวประจำการงานก็ยังอยู่ในภพเรือนที่เสียคือภพอรินะคะแถมยังเจอกับดาวคู่ศัตรูด้วยนะดาวการงานของคุณคือดาวพระศุกร์นะเป็นคู่ศัตรูตัวร้ายกับดาวพระเสาร์นะคะพอมาเจอกันแบบนี้เนี่ยนั่นแปลว่าการงานมีเสี้ยนศัตรูเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าพอ ดาวประจำตัวคุณย้ายไปอยู่ในภพมรณะเนี่ยคุณจะมีกำลังมากขึ้นตามลักษณะของชาวสิงห์นะชาวสิงห์ที่พอลาเห็นปัญหาแล้วเนี่ยกลับมีความรู้สึกว่ามัน challenge ละคือเรารู้สึกว่าเราถอยจนหลังชนฝาแล้วตอนนี้เราจะสู้ไม่ถอยแหละเพราะว่ามันถอยไม่ได้อีกแล้วทีนี้ไอ้คนที่หลังชนฝาเนี่ยพอมันถอยไม่ได้อีกแล้วเนี่ยมันสู้ตายเนี่ยโอ้ทีนี้คุณเก่งแล้วคุณเอาชนะทุกอย่างเลยเหมือนประมาณว่าเฮือกสุดท้ายแล้วถ้าอันนี้ไม่สู้เนี่ยจะเลิกแล้วนะคะและไอ้เฮือกสุดท้ายของคุณนี่แหละมันสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องคนปัญหาเรื่องของเนื้องานหรือแม้แต่ปัญหาระบบที่คุณเจอเผชิญนะคะจะสามารถผ่านมันไปได้ดังนั้นไม่ต้องกังวลชาวสิงห์คุณเก่งอยู่แล้วมันโชคร้ายนิดเดียวคือตอนนี้เนี่ยดาวมันดันมาประเดประดังเสียพร้อมๆกันแทบจะทุกดวงเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะคะดาวการงานไปอยู่ในภพอริดาวตัวตนก็อ่อนแรงดาวการเงินก็ไปอยู่ในภพมรณะอีกแต่อย่างไรก็ตามดาวการเงินคุณเนี่ยไม่ได้อ่อนแรงตามดาวตัวตนของคุณนะดาวการเงินเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเขาเล็งตัวเพราะฉะนั้นคุณยังมีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้การเงินของคุณยังมั่นคงอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวการเงินของคุณก็กุมตัวยังหาเงินได้เก่งอยู่เวลาดาวการเงินกุมตัวเรียกได้ว่ามี เขาเรียกว่ามีหัวการค้าคิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคิดหาวิธีสร้างเงินสร้างรายได้ได้เสมอๆเพียงแต่มันมีรายจ่ายเท่านั้นเองเพราะพอดาวการเงินเข้าภพมรณะเนี่ยแปลว่าเงินที่ได้มามันเป็นมรณะไปมันตายไปนะคะดังนั้นก็อาจจะต้องไปควบคุมรายจ่ายหน่อยแต่บางครั้งเนี่ยรายจ่ายของคุณอาจจะเกิดจากเรื่องของการเดินทางหรือการท่องเที่ยวก็ได้นะเพราะดาวประจำตัวคุณอยู่ภพมรณะมรณะเนี่ยมันแปลว่าเดินทางนะดังนั้นคุณอาจจะ เครียดทำงานเจอปัญหามาตลอดคุณอาจจะหาเวลานะคะวันหยุดจะครึ่งวันหรือเต็มวันหรือ2วันเสาร์อาทิตย์อะไรของคุณก็ได้นะคะเดินทางท่องเที่ยวซะหน่อยนะเพื่อเป็นการกระตุ้นดวงด้วยเพราะเวลาดาวประจำตัวอยู่ภพมรณะเนี่ยถ้าคุณอยู่กับที่งานคุณนั่งโต๊ะไม่ไปไหนเนี่ยมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนมันจมนะคะถ้าเกิดว่าได้กระตุ้นดวงซะหน่อยไปชาร์จแบตซะหน่อยด้วยการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยคิดว่ามันจะกระตุ้นให้คุณมีความเฟรชมีความสดชื่นมากขึ้นค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
เร เริ่มต้นกันที่ไพ่ประจำตัวของคุณเลยนะคะ เปิดมาด้วยอุปสรรคปัญหาเต็มไปหมดเลยนะคะ มีความรู้สึกทดท้อลังเลใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิดหวังด้วย 2 ดาบนี่แปลว่ามีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้จุกจิกใจนะคะ แล้วก็ผิดหวังก็คือ 5 ถ้วย นั่นแปลว่าเรายังมีงานอยู่นะ 5 ถ้วยไม่ได้แปลว่าตกงาน แต่ว่ามันเป็นงานที่ไม่ได้ดั่งหวังไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ ไอ้ที่ plan เอาไว้มันก็ไม่ได้อย่างที่ plan นะคะ ไอ้เป้าที่วางเอาไว้มันก็ไม่ได้ตามเป้า มีความผิดหวังนะ แถมยังมาเจอ challenge กับงานยากๆ เพิ่มเข้ามาอีก งานเดิมก็ไม่ได้ตามเป้า งานใหม่ก็ไม่ได้ว่าง่ายนะคะ ค่อนข้างจะมีความขรุขระในการทำงาน ทีนี้มาดูซิว่าแล้วคนรอบข้างช่วยเหลือคุณบ้างไหม ก็ไม่อีกนะคะ เจ้านายก็ยังมากดดันอีกนะคะ เผลอๆทะเลาะกับนายด้วยเกิดจากความเครียด ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ นายเนี่ยเป็นจุดที่เราทะเลาะไม่ได้นะคะ อาจจะ เถียงได้ตามเหตุตามผล แต่ไปใช้อารมณ์กับนายเนี่ยมันเขาเรียกว่าอยู่ไม่เป็นนะคะ ดังนั้นก็ค่อยๆพูดนะคะ ต้องมีความมีสติเอาไว้เสมอนะในช่วงเดือนนี้เวลาที่จะไปคุยกับนายเนี่ยบางทีเขาก็มีความกดดันเรามา เราก็รู้สึกว่าเราก็พยายามเต็มที่แล้วแต่มันได้เท่านี้ก็จะต้องมีคนมากดดัน หรือบางทีคุณไม่มีนายคุณอาจจะโดนลูกค้าก็ได้นะคะ เพราะว่า ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเจ้านายของคุณก็คือลูกค้านั่นแหละ ลูกค้าก็กดดันเราก็พยายามเต็มที่แล้ว แต่มันมี factor รอบด้านที่มันทำให้งานมันไม่สำเร็จตามเป้า หรือมันอาจจะ delay ไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่พยายามจะเข้าใจเราเลย จะเอาแต่ว่าต้องทำไม่ได้ไม่พยายามจะเข้าใจถึงปัญหารอบด้านที่เราเผชิญเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างจะกดดันหน่อยในช่วงเดือนนี้ ส่วนเพื่อนร่วมงานก็ยังไม่ได้จะช่วยเหลืออะไรนะคะ เพื่อนร่วมงานยังอยู่ในจุดที่บางทีก็ มาคุกับคุณด้วยซ้ำนะคะ หรือบางทีก็ไม่ได้ช่วยไม่ได้เป็นศัตรู แต่ก็ไม่ได้ช่วยเหลือนะคะ อยู่ในจุดที่เขาก็ยุ่งของเขาอยู่เหมือนกัน พึ่งพาไม่ค่อยได้ ลูกน้องก็ไม่ค่อยอยู่ให้มาช่วยงานคุณเท่าไหร่นะคะ ลูกน้องทำตัวเป็นอิสระจากคุณไปแล้วนะ บางทีลูกน้องก็คิดว่าตัวเองเก่งกว่า ลูกน้องคิดว่าไปอิงกับเจ้านายคนอื่น ที่เขารู้สึกว่าดูที่เขารู้สึกว่าจะคุ้มกะลาหัวเขาได้ดีกว่าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้ลูกน้องแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นทำแบบชัดเจนนะ ลูกน้องไม่ได้ต่อต้านอะไรคุณชัดเจนนะ เพียงแต่ว่าเขาก็จะดูเหมือนทำงานไปเรื่อยๆเอื่อยๆ ไม่ได้สนใจถึงความปัญหาที่เราเผชิญเท่าไหร่ ไม่ได้พร้อมที่จะมาช่วยเหลือเราเท่าไหร่นะ ถ้าจะทำงานก็คือเรียกให้ทำก็ทำหรือทำงานไปตามระบบไปนะ รู้สึกว่าไม่ได้เกรงกลัวอะไรต่อเราเท่าไหร่นั่นแหละ ทีนี้จุดดีก็มีนะคะ ฟังดูแล้วโอ้ทำไมมีแต่จุดเสีย อย่าเพิ่งทดท้อนะ ข้อดีก็มีนะในเรื่องของการเงิน คุณได้ไพ่ Justice นั่นแปลว่าคุณได้รับความยุติธรรมทางด้านการเงินนะคะ มีเงินเข้าอย่างมั่นคงนะ และ Justice เนี่ยเป็นเรื่องของการที่คุณทำอะไรมาเหนื่อยแค่ไหนคุณได้ผลตอบแทนมาคุ้มค่ากับความเหนื่อยยาก ยิ่งงานคุณยากเยอะ คุณก็ได้เงินเยอะนะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าถ้างานที่ยากมาเมื่อไหร่ ถ้างานได้เนี่ยเงินจะน้อย เอ้ย ถ้างานง่ายเนี่ยเงินจะน้อย แต่ถ้างานยาก ปัญหาเยอะต้องแก้ตรงนั้นตรงนี้ต้องดิวอยู่นี้ตลอดเวลาเลยเนี่ย เมื่อถึงเวลาที่จะได้เงินเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยจะคุ้มค่ากับความเหนื่อยยากนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องการเงินจะทำให้คุณยิ้มได้แต่คุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายนะคะเนื่องจากว่าพอเงินเข้าปั๊บนะมีรายจ่ายสุรุ่ยสุร่ายเลยนะคะตามลักษณะของเนี่ยอึมครึมอึมครึมคือเข้ามาแล้วเหมือนจะสดใสแต่พอมันอยู่ในมือเราแล้วปั๊บหาเรื่องที่ต้องไปจ่ายเงินนะคะนั่นเป็นอิทธิพลจากการที่ในช่วงครึ่งเดือนหลังคือดาวการเงินคุณเข้าสู่ภพมรณะมันมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายอะไรบางอย่างนะคะอย่างไรก็ตามไพ่สรุปนะคะไพ่จบยังถือว่าสวยนะเพราะว่าสุดท้ายคุณก็ได้รับรางวัลที่ถูกใจนั่นก็คือ benefit หรือว่าตัวเงินที่คุณได้มาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเงินเดือนหรือว่าโบนัสนะคะหรือเงินพิเศษที่คุณทำงานหนักลงไปหรือบางคนเป็นเจ้าของกิจการก็ได้เงินเยอะในช่วงเดือนนี้บางคนเป็นฟรีแลนซ์นะคะเดือนนี้เหนื่อยหน่อยปัญหาเยอะแต่เงินก็เยอะตามเข้ามานะคะแล้วก็เนี่ยไพ่สรุปคือคุณเป็นผู้วิเศษไพ่ก็บอกแล้วว่าคุณเอาชนะทุกอย่างได้อยู่แล้ว The Magician เนี่ยคือคนที่ทำได้ทุกอย่างเก่งกาจมากๆนะคะมีเป็นเกณฑ์เป็นนักปราชญ์ก็อย่างที่ดวงดาวบอกอะก็คือดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพฤหัสเขากุมกันเนี่ยมันเป็นเกณฑ์เป็นนักปราชญ์อยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวอุปสรรคปัญหาคุณกัดฟัน สู้แล้วก็จะชนะได้ทุกปัญหาแล้วก็การเงินจะทำให้คุณยิ้มได้ด้วยค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ Meb eBook นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ